เริ่มครับคือเวลาหลังครับไปแดงสปอร์ตตัดได้แล้วนะบาส ยิงแล้วไม่ได้ครับแม่ เตะมุมครับลูกนี้ เซตมากันใหม่แล้วเตะมุมครับไอแอมสปอร์ตครับ ยกคือหลังมาเลยครับจับกอบยิงไหมยังไม่ยิงใส่ว่าในพิงได้ไหมตรงนี้ครับแม่หลงง่ายไปหน่อยพิงได้ไหมดาวเราเสียบอลได้สปอร์ตตัดได้มาเองดาวพระดอนพลิกสองแล้วเพียไปเลยครับแม่ เพียไม่ดีพอตรงนี้ครับดาวบันดอนมาเล่นเข้ามาใหม่ ไปกันข้างในครับพลิกไม่ได้ไปได้ครับเป็นฟาวครับแม่สปอร์ตครับฟาวที่หนึ่ง รูปร่างดีทีเดียวไปได้ครับเด็ก18ครับ แต่จะพลิกออกไปขวา จ่ายไม่ดีครับแบบสปอร์ตครับเสียบอลครับดาวพันดอนครับต้องตามครับลูกแรกต้องมาก่อนแล้วนี่เล่นกันใกล้เสียบอลอีกแล้วครับเล่นมาใหม่ดาวพันดอน ออกคือหลังเลยยกจะย้อยมาไม่ดีพอ เพชรสยาม3ครับมาอีกแล้วครับถ้ามาแล้วมาไปส่งรายชื่อได้เลยครับเพชรสยาม3สนามนี้ต้องเวลาทั้งคู่ครับไม่มีเลทครับรักษาเวลากันด้วย เก็บข้างกันมาใหม่ครับนี่ ดาวบันดอยครับเตะข้างมาปล่อยหลังไปเป๋ยิงติดบอลครับแม่ เสร็จมาใหม่แล้วดาวบันดอยคือหลังเลย ใกล้ๆไปเลย แล้วโยกมาช้าครับแม่ เสียบอลอีกแล้วครับสปอร์ตครับตั้งเกมมาใหม่ครับตะบาสบาสมาเองข้างในจะแหวกได้ไหมตรงกลางฝังอยู่20แล้วให้มาใหม่ทางขวาโยกมาแล้วบอกไม่โดนแม่ โอ้ไปย่อคอพอดีครับ ไอ้ข้างใหม่ครับแอลสปอร์ต ให้ใกล้ๆสบาดบาดโยกไปเองครับแล้วจ่ายบริการจะพิงได้ไหมครับแม่พิงไม่ดีครับโอ้โห เอาแดงครับล้มง่ายไปหน่อย เสร็จแล้วไหมครับแอลสปอร์ต พิงได้ไหมเนี่ยเล่นได้อยู่มาเองแล้วครับโยกเข้าขวาทีนี่ แล้วเซตกันมาลูกนี้ไปแล้วแหวกแหวกแล้วจะให้ ออกมาสายไม่ดีจะสวนแล้วดาวพระดอนมาเองโบกจะเบิร์ดดับตัวชนลูกนี้มา เป็นฟาวล์ที่สองครับแม่เดี๋ยวป๋าต้องฟาวล์ครับ เป็นฟรีคิกครับดาวพระดอน 10 นาทีสุดท้ายครับคือเวลาหลังครับ บนเป็นตัวเลยครับเป็นตัวอย่างสามครับกับน้องไก่ว่าออสตา เล่นมาใหม่ครับแอร์สปอร์ตโยกไม่ดีครับแม่
แดงเล่นครับน้องแดงเล่นเชิญครับ
เตะข้างเข้ามาดีจะยิงแล้วข้ามคานออกไปอีกแล้วแม่ทัดบอลนะเตะมุมไอแอมสปอร์ต
แดงแดงระยะ5 เมตรให้เพื่อนเลยดำถอยอีก
เตะข้างมาครับแอมสปอร์ต โยมาเองครับ99จะยิงไม่ได้ครับพลิกขึ้นมาใหม่โยกเขาขวาโดนครบ3แล้ว
ด้านข้างนะด้านข้างนะครับสีแดง ด้านข้างนะครับ
ทำเวลาครับทุกคู่ครับ
ระวังระวังไม่ฟาวไม่ฟาว เล่นเล่น
ยังได้อยู่ครับแล้วจริงใจแล้วพุ่งไปแล้วต่อหูจับไม่โดน แม่แล้วมีจับโดนได้แล้วได้แล้วปลาใหม่ทางซ้ายจริงไม่ได้แม่บังกันอยู่นี่ไปได้ไหมโอ้ไปเกี่ยวขาครับ อันนี้ครับเชือกมันพันกันหรือเปล่าครับแม่ เพราะว่าน้องมันเอาขาหลบแล้วครับแต่ยังมันดูดเข้าไปครับโอ้โห ต้องดูขาเจ้าแดงครับมีแม่เหล็กหรือเปล่าครับไปดูขาน้องเข้าไปครับโอ้โหแล้วไม่ลากฟาวได้ครับแม่ อ้าวเป็นฟาวคืนครับแม่ โอ้ฟาวที่ครับโดนเหลืองจนได้ครับแม่ไอแอมสปอร์ตครับหนึ่งเหลืองครับฟาวกันที่3ครับ ดาวบ้านดาวครับฟาวกันที่1ครับ โอ้ฟาวกันที่เหลือเกินครับลูกนี้ครับ ฟรีคิกครับ แล้วยิงโอ้โห โอ้เดี๋ยวจริงแล้วเจ้าของครับแม่ ผักเครื่องกันต้องดูให้ดีครับจากห้องน้ำครับไปดูแปลกระท่อมอย่างเดียวเลยครับ แม่ ลำบางหลังอยู่อย่างงี้พี่ได้ไหมข้างในจัดเข้ามาไม่ ได้แล้วเคลียร์ขึ้นมาเลยออกห้างครับเล่นมาใหม่แล้วพระดอน พลิกได้ไหมครับนี่ออกข้างมาทีแล้วพระดอน มาที่นกครับนกจ่ายมาแล้วช่องแล้วแป้ไม่ถึงเจ้าเอิญจมูกแล้วมาเอ็นตะกอบโยกมาซ้ายทันไหมไม่ทันครับเอาครับโกไม่ลงด้วยตะกอบ
รอเลยน้องรอเลย 5 เมตรตี5 เมตรให้เพื่อนเลย
พลิกได้ไหมครับแอร์สปอร์ตจ่ายมาแล้วเสียเคลียร์ไปแล้วแม่ ยังเคลียร์ไว้อยู่ครับเล่นเข้ามาใหม่ครับเป็นดาวพันดอนครับเล่นเข้ามา จะพีได้ไหมครับเจ้านกบังอยู่แม่เสียบอลเลยครับไอร์สปอร์ตจ่ายมาสวยไม่ดีพอครับ เล่นเข้ามาดาวพันดอนคืนมาตรงในเก็บตีจ่ายโยกแล้วยิงตีบล็อกแล้วแบบบล็อกกันดีเหลือเกินครับ นำอยู่3-0ครับแอร์สปอร์ตครับเสื้อสีแดงน้ำเงิน โอ้แล้วเล่นกันช่วยกันได้ครับ อาจจะสวนได้ไหมมาแล้วดาวบ้านดอนโยกเข้าซ้ายจะไงจริงไม่ได้ครับเจ้ากอพามาขวาตามช่องมาแล้วไปนอนขวางแล้วแม่ ไปนั้นบอลเยอะฝ่าครั้งที่สองแล้วมาว่าวแล้วแม่เขาทับหลุดโอ้โห เห็นลมแรงๆหน่อยไม่ได้ครับจะเล่นบอลอย่างเดียวเลยโอ้โหแอร์สปอร์ต ไปเตะบอลทีครับนี่ โอ้โห เมื่อกี้ครับทีโดนบอลแล้วไม่โดนบอลเข่าหลุดแน่นอนครับแล้วจริงไม่ได้ครับเตะบอลเทดาวพระดอน เล่นไปใกล้ครับปีมาสวยไม่ได้จริงไหมจริงแล้วติดบอลกันเองโอ้โหจริงจริงบอลจะไหลไปยังไงแม่เข้าสองอยู่ครับ แล้วเก็บลงไม่ได้ครับแม่ เพียงมาใหม่ครับแอร์สปอร์ตตัดสวยพระอกแล้วจริงเข้าขวาไม่จริงครับโยกอยู่เอาใจยากสวนแล้ว2-2เข้าขวาแล้วส่งมาไม่ดีครับแม่ บังไว้ลูกนี้ได้ครับเตะข้างเข้ามาครับดาวพระดอน ไอมาตามช่องก็ได้ไม่มีใครเข้าฮอตครับ เล่นข้างมาใหม่ครับนี่ดาวบ้านดอน ยิงแล้วแป้งติดเซฟอีกแล้วครับ ยกขึ้นมาแล้วบ่งได้ไหมบังกันอยู่นี่เคลียร์ไปเลยครับ ขอเวลาโน่ครับไอแอมสปอร์ตครับ พักสักครู่ครับ5 นาทีสุดท้ายครับครึ่งเวลาหลังครับดาวพระดอนครับตามหลังอยู่3 ลูก
ขอเป๊ปซี่ขวดหนึ่งพี่
เล่นเข้ามานี่ครับแล้วจ่ายมาสุดแล้วดาวพระดอนเข้าซ้ายไปบ้านลงเองโอ้โห
ผมครับพี่
ไม่กรรมการมองไม่ทันครับใครไปเตะขาครับ
ครับพี่เจ ข้างบนแม่งวิวดี
โอ้โห มองไวๆเลยครับกรรมการ
มันไม่ค่อยสว่างว่ะพี่
โอ้โห มาใหม่แล้วนี่จ่ายมาใกล้แล้วบอด
มันไม่ค่อยสว่าง
เสร็จเข้ามาแล้วบอดครับพลิกได้ไหมขวาเข้าขวาแล้วเก่งไปได้ครับแบกกันเร็ว โอ้โห สวนมาทีเราก็โดนเก็บบอลแล้วอยู่29แล้วพลิกได้ไหมข้างในระวังหลังด้วยแล้วเคลียร์มาดีด้วยครับไปเองแล้วยกตามช่องวิ่งตามลายโอ้โหฟังมิดเหลือเกิน กลับมาใหม่แล้วก็โอ้โหกล้าเล่นครับ มาเองครับเจ้าเจงสบายไม่ได้แล้วเคลียร์ได้ไหมเก็บได้ครับแม่ เพียงมาใหม่แล้วบอลก็พักอก มาเองครับตามช่องสวยแล้วฟังมาเสียบอลไหมเสียแล้วแต่ว่าเราตัดไม่ได้แล้วครับ เซตมาใหม่แล้วไปสปอร์ตแล้วโอ้เซตกันไวเหลือเกินครับ โยกอยู่แล้วนี่มาซ้ายเปิดลงไปจริงแล้วเซฟอีกแล้ว แล้วยิงข้ามคานออกไปอีกแล้วครับ เซตมาใหม่แล้วนี่ เก็บลงได้แล้วมองแล้วให้โอ้จับไม่ดีนะพระดอนครับ แล้วโยกคืนได้ไหมครับจากใกล้ๆโดนบีบแล้ว อย่างไรครับแอมโดนประกบสองแล้วแล้วไปได้ด้วยโอ้สุดยอดแล้วยิงเองจริงไม่เข้าครับโอ้โห ไปอย่างสวยครับแม่เจ้าเบลครับ โอ้การบัวเป็นสองตัวเฉยเลยครับ เล่นใหม่แล้วพระดอนครับ เก็บมาตรงกลางเสียบอลอีกแล้วแบลสปอร์ตตัดได้อีกแล้ว มาเองแล้วนี่ ตะกอครับแล้วเก่งแล้วนี่โผล่มาแล้วเซฟได้แล้วเก่งลงมาด้วย แม่ เป็นการชาร์จโกลฟาวกันที่สี่ครับ ฟาววันที่สี่ครับไปแอมสปอร์ตหวังฟาวด้วยครับฟาวที่แค่ครั้งเดียวครับ3 นาทีสุดท้ายครับครึ่งเวลาหลังครับ ในสายครับได้เตะทีละ2แมตช์ครับยังมีแค่ตัวหนึ่งแมตช์ครับดาวพระดอนครับ ไม่นับลูกได้เสียนะครับบอกไว้ก่อนนะครับได้เท่าการจับฉลากอย่างเดียวครับลูกได้เสียไม่มีผล แล้วก็ใบเหลืองด้วยนะครับใบเหลืองสะสมนะครับ2เหลืองนะครับแปล1นัดนะครับ ผู้เล่นส่งได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าถึงรอบ8ทีมนะครับรอบ8ทีมเสริมไม่ได้แล้วนะครับ เรื่องเสื้อนะครับเสื้อต้องเหมือนนะครับ เบอร์ต้องห้ามซ้ำครั ถุงเท้ากับถุงเท้ากับกางเกงครับสีอะไรก็ได้ครับแต่สนับแข้งต้องมี ใครไม่มีเหลือสักทีนะครับ มาสนามนี้ครับให้เผื่อเวลา20 นาทีครับ เพราะว่าจะไม่เละที่สนามนี้ครับ รักษาสิทธิ์ของท่านให้ดีๆครับทุกคนที่เคยมาแข่งลีกจะรู้ดีครับ ตรงเวลาเปทุกคู่ครับ10 นาทีปรับ1ลูกครับ20 นาทีแพ้ป้ายทันที เล่นมาใหม่เราไม่โดน เวลาเปลี่ยนตัวนะครับตรงเส้นที่เราให้นะครับตรงจุดนะครับไม่ตรงจุดเหลืองทันทีนะครับ กดต้องเป๊ะนะครับ กรรมการสมาคมทุกท่านครับวันนี้เราได้อาจารย์ช้างอาจารย์หมอนกมาครับ จากไทยลีกเลยครับวันนี้ครับ คุณต่อไทยลีกครับพักอยู่ครับเป็นแต่ดีหนึ่งครับธรรมดาอาจารย์ลูกมูลจะมาเป่าครับวันนี้เพิ่งเป่าดีหนึ่งครับ ที่เชียงใหม่ครับกลับไม่ได้แน่นอนครับ มากันใหม่แล้วขวา ยิงไม่ได้ดี โยกขึ้นมาแล้วแป้งเข้าสองตะคอนอีกแล้ว ส่งมาขวาทีพลิกได้ไหมเก่งไม่ได้ครับแม่ เตะมุมครับนาทีสุดท้ายครับครึ่งเวลาหลังครับเตรียมตัวคุณต่อไปครับ มาแล้วดาวพระดอยครับลูกไข่แตกจะมาหรือเปล่าครับวันนี้ ผืนหลังมาแล้วจริงแล้วแซงได้โอ้โห เอาครับรอลุ้นดาวพระดอยครับจะมีลูกไข่แตกหรือเปล่า แล้วสวนแล้ว2-1เอาใจร้อนโอ้โห หลุดมาแล้ว2-1ครับแม่ใจร้อนไปหน่อยครับพวกนี้ เล่นมาใหม่แล้วพลิกสวยครับเบอร์19ตกมาได้ไม่ผ่านจะได้อยู่ตามบอกเองครับแม่แอมสปอร์ตครับดาบพันดอนครับเตะข้างเข้ามา โยกขึ้นมาไม่ดีครับแล้วปังได้ไหมนี่โกเคลียร์ไม่ได้ครับแม่เตะข้ามมาครับไอแอมสปอร์ต แล้วยกตามช่องเอามาลงต่อยิงแล้วไม่เข้าอีกแล้ว โอ้โหจะไปเลยครับแม่ เอาไปชั้นสุดท้ายครับแอมสปอร์ตครับ แทงมาได้อยู่ครับตรงนี้จะพลิกออกไปไม่ออกสวนแล้วยังไงใครมาลูกตามช่องแล้วโยกเข้าซ้ายได้ไหมระวังด้วย โอ้เป็นฟาวล์กันที่5ครับแม่ฟาวล์อีกไม่ได้แล้วครับแม่สปอร์ตครับ เป็นฟรีคิกครับ ครั้งสุดท้ายครับฟรีคิกครับ จะตีใครแตกได้หรือเปล่าครับดาวบ้านดอน ถึงจี้ครับ เข่าศอกครับแม่ โอเคหมดเวลาการแข่งขันเยอะแม่สุดยอดครับเชิญกลางสนามเลยครับเชิญกลางสนามเลยครับทั้งแอร์สปอร์ตครับแล้วก็ดาวบ้านดอนครับ